เห็นกันมาเยอะบนโลกออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบบ่นเรื่องอินเทอร์เน็ตกาก ค่ายแดงหลุด ค่ายเขียวห่วย ค่ายส้ม ping กระจุยนะครับ ผมเห็นกันมาเยอะมากเลย ทุกคนเนี่ยโทษผู้ให้บริการกันหมดนะครับ แต่มันมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบไม่เคยถามเลยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรจริงๆกันแน่ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับที่ผ่านมาผมลองเล่น Facebook ไปเนี่ยตามกลุ่มคอมกลุ่มอะไรต่างๆ กลุ่มสตรีมเมอร์นะครับผมอ่านเนี่ยก็จะเจอบ่นกันเยอะมากเลยว่าอินเทอร์เน็ตค่ายนู้นห่วย ค่ายนี้ไม่ดี ค่ายนั้นกากค่ายนี้แย่ ผมก็เลยงงแล้วอินเทอร์เน็ตค่ายไหนมันดีนะครับสีแดงก็บ่นว่าหลุดบ่อยนะครับสีเขียวก็ว่าฝนตกระดับ สีส้มก็ว่าโอ้โหออกอะไรต่างๆ ไม่ดีนะครับผมก็งงไปหมดแล้วแล้วค่ายไหนอ่ะมันดีจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงหนึ่งสิ่งที่คนมองข้ามกันนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าเร้าเตอร์ครับเจ้าเร้าเตอร์ตัวนี้นะครับหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าทุกๆบ้านเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติใครได้สมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับมันก็จะมีหน้าตาเร้าเตอร์ที่เป็นแบบนี้ที่ไม่มีเสานะครับหรือจะเป็นอารมณ์แบบนี้โอ้โหมีเสาเยอะแยะยุบยาบนะครับแถมมาให้กับผู้ให้บริการนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหผู้ให้บริการให้มาถึง2ตัวเลยเป็นแบบ mesh wifi นะครับก็มีเยอะแยะมากๆนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับผมอยากจะพูดว่าตัว router นะครับเขาก็มีสเปคของเขาเหมือนกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เลยครับคอมพิวเตอร์มีสเปคตั้งแต่ Pentium Celeron i3 i5 i7 และ router ล่ะคุณคิดว่ามันไม่มีสเปคเลยเหรอวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดครับว่าไอ้ต้นตอของเน็ตกากเน็ตหลุดเนี่ย ไอ้สิ่งตัวนี้นี่แหละครับมันคือปัญหาหลักเลยครับ ปัญหาที่1ครับเรื่องของความร้อนครับทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เมืองร้อนมากๆแล้วก็ router ที่ผู้ให้บริการแถมมาให้เนี่ยก็การระบายความร้อนไม่ค่อยดีใช่ไหมครับบางคนก็วางไว้ห้องใต้บันไดบ้างแหละบางคนเอาวางไว้บนหิ้งพระบ้างแหละหรือบางคนก็มีการ modify ติดพัดลมอะไรต่างๆเชื่อไหมว่าปัญหาเรื่องของความร้อนเนี่ยมีผลมากๆนะครับสำหรับเรื่องของอินเทอร์เน็ตหลุดอินเทอร์เน็ตค้างหรือว่า ping เยอะเล่นแล้ว lag หรือว่าจะเป็นแบบใช้งานไปเราต้องมา restart ตัว router ใหม่ทุกๆ1วันเนี่ยอันนี้ก็มีผลมีปัญหาทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเรื่องของการวางตำแหน่งในตัว router เรื่องของการจัดการความร้อนเนี่ยมีผลนะครับ ปัญหาที่2ครับเปลี่ยนแต่แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแต่ router เนี่ยไม่มีการอัปเกรดเลยนะครับก็บางครั้งเนี่ยเราเคยโทรไปหาผู้ให้บริการใช่ไหมครับเราเคยใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นความเร็ว 200/200 500/500 แล้วเราก็วันดีคืนดีอยากจะได้เน็ตที่แรงมากยิ่งขึ้นโทรไปหาผู้ให้บริการครับผู้ให้บริการเนี่ยก็ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ให้เร็วมากยิ่งขึ้นแต่เขาไม่ได้ทำการเปลี่ยนตัว router ให้เราครับหรือบางครั้งเนี่ยเขาก็แบบไม่ยอมมาเปลี่ยนให้สักทีเล่นลีลาไปไปมาๆนะครับตัว router เนี่ยสเปคมันก็เป็นสเปคที่รองรับอินเทอร์เน็ตได้แค่เท่านั้นนะพอเราเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเข้าไปเนี่ยมันก็รองรับความเร็วอินเทอร์เน็ตไม่ไหวนะครับทำให้เกิดอาการค้างหรือ hang นั่นเองนะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ device ภายในบ้านครับ ปัญหาที่ 3 ครับ ปัญหาอุปกรณ์หลาย device ภายในบ้านครับ ยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยการใช้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อแค่ 1-2 device นะครับ 1 คนเนี่ยดีไม่ดีมีเป็น 4 5 6 device เลยนะครับ อย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมก็จะมีโน้ตบุ๊ก1เครื่อง คอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือนะครับ แค่นี้ก็ล่อไป 3 แล้วนะครับ หรือถ้าจะยกตัวอย่างอย่างบ้านผมเนี่ยสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมอยู่กันแค่ 2 คนนะสัญญาณ Wi-Fi บ้านผมเนี่ยเกาะอยู่ประมาณ 60 device ทำไมมันเยอะขนาดนั้น ผมมีมือถือ 50 เครื่องเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ อย่างบ้านผมเนี่ยผมก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นพวก smart device นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก switch plug นะครับ switch plug ที่บ้านผมเนี่ยก็ประมาณ 10 อันแล้ว แค่นี้ก็ต้องเกาะพวก Wi-Fi แล้วนะครับ โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่องนะครับ โน้ตบุ๊กอีก 3 เครื่อง คอมพิวเตอร์อีก 4 เครื่อง ไหนจะทีวีอีกนะครับ ทีวีบ้านผมก็เป็นแบบสมาร์ททีวีก็ต่อ Wi-Fi อีกนะครับ ดังนั้นการที่แบบว่าเราเตอร์ที่ผู้ให้บริการแถมมาให้เนี่ยเขาก็มีสเปคที่ต่ำนะครับ พวกเราเตอร์ผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็จะรองรับเพียงแค่ 5-10 device ถ้าสเปคดีหน่อยก็อาจจะ 15 device นะครับ แต่พอเจอบ้านคนที่ต้องใช้ตัวพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่มันเยอะมากๆเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ไหวนะ มันไม่เพียงพอ เราก็ต้องมีการอัปเกรดสเปคขึ้นไป อารมณ์เหมือนกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละ เราใช้ CPU i3 อยู่ใช่ไหมครับ เราเปิดโปรแกรมพร้อมกันได้ 2 โปรแกรม พอเราอยากจะเปิด 4 โปรแกรมพร้อมกันเราอาจจะต้องอัพไป i5 แต่พอเราอยากจะเปิดมากกว่าเดิม ก็ต้องอัพไป i7 นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่เราจะต้องเปลี่ยน router นั่นเองครับ ปัญหาที่ 4 ครับ สมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 1,000 มาแล้วนะครับ แต่ทำไมลอง test ผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยวิ่งแค่ 300 วิ่งแค่ 200 ทั้งที่สเปคโทรศัพท์มือถือเนี่ยโอ้โฆษณาอย่างดี iPhone ตัวนี้โอ้รับอินเทอร์เน็ตได้ 700 กว่า หรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ROG เงี้ยบอกรับเน็ตได้แรง หรือจะเป็นโทรศัพท์ซัมซุงตัวใหม่ๆ เห็นคนอื่น test เนี่ยความเร็ววิ่งกันเป็นพันทำไมเรา test ไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ต้องบอกนิดนึงตัวปัญหาตัวเดิมไอ้ router ตัวอย่างนี้เนี่ยแหละครับมันมีปัญหาเรื่องของการรับสัญญาณความเร็วครับ สัญญาณความเร็วของตัว router นะครับเขาก็จะมีทั้งแต่ Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 นะครับ Wi-Fi 5 เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น AC 1200 AC 1600 AC 1800 AC ยัน AC 5600 เยอะแยะมากมาย แล้วพอมายุคนี้เป็นยุคของ Wi-Fi 6 แล้วนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ax3000 ax5000 AX อะไรต่างๆ มันก็จะมีการอัปเกรดไปเรื่อยนะครับ คุณลองคิดดูดิ router ใช้แต่ตัวเดิมตกรุ่นไปไหนต่อไหนแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์มือถือคุณเปลี่ยนใหม่ตลอด หรือว่าจะเป็นตัวแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมีการอัพความเร็วมาตลอดเวลานะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติคุณใช้งานแล้วมันได้ความเร็วไม่เต็ม speed เนี่ย ลองดูไอตัว router เลยว่าสเปคเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ หัวข้อที่ 5 การเชื่อมต่อ 2.4 กิกะเฮิรตซ์กับ 5 กิกะเฮิรตซ์เชื่อมต่ออะไรดี ก็สำหรับ Wi-Fi นะครับ ถ้าสมมติบ้านใครเนี่ยเวลามี router อยู่ 1 ตัวเนี่ยมันขึ้นโชว์สัญญาณมา 2 ตัวนะครับ จะมี 2.4 กิกะเฮิรตซ์กับ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ บางครั้งผมเดินไปที่ห้องน้ำเดินไปที่ไกลๆเนี่ยทำไม 5 กิกหลุดตลอดเวลาเลย ใช้ได้แค่ตัวสัญญาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ และก็พอมาอยู่ใกล้ router นะครับ พอมาลองเชื่อมต่อตัวที่เป็น 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยได้ความเร็วที่สูงกว่านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าคุณน่ะเข้าใจถูกแล้วนะครับ เพียงแค่ว่ายังสงสัยอะไรบางอย่าง ตัว 5 กิกเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของ bandwidth ที่สูงมากๆ ก็คือถ้าเรานั่งใกล้ๆ router เนี่ยมันจะส่งสัญญาณได้เร็วมากๆครับ แต่ข้อเสียก็คือตัว 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยเขาจะมีกำลังส่งที่น้อยกว่านะครับ ก็คือไม่สามารถไปเล่นไกลห่างจากตัว router ได้นะครับ แต่ตัวสัญญาณ 2.4 กิกเนี่ยเขาจะมีกำลังในการทะลุทะลวงหรือว่าการส่งสัญญาณเนี่ยไปได้ไกลมากกว่านะครับทำให้เวลาเราใช้งานแบบอย่างเช่นโซนบริเวณห้องน้ำห้องครัวอะไรต่างๆเนี่ยสัญญาณไม่หลุดนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนควรทำความเข้าใจ ถ้าคุณไปใช้งานไกล router ควรย้ายสัญญาณไป 2.4 กิก แต่ถ้าสมมติคุณมาใช้งานใกล้ๆ router ควรไปที่สัญญาณ 5 กิกครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็มีวิธีทางออกวิธีแก้นะครับ ผมพูดง่ายๆเลยครับ มันต้องใช้เงินครับ เงินเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้แทบจะทุกสิ่งจริงๆนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาขายของครับ วันนี้ครับผมมี router mercusys นะครับมารีวิวกัน มันจะเป็นตัว mercusys ที่เป็น mr80x ปัญหาที่ผมพูดไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ เอาแบบพูดจากใจจริงเลยนะ เต็มที่เลยที่คุณจะแก้ปัญหาเบื้องต้นแบบประหยัดได้ที่สุดเนี่ยก็คือแค่หาพัดลมมาเป่า router ให้เย็นนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณทำไปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ไหวจริงๆ คุณต้องการอัปเกรดสเปคในส่วนของตัว router ไปครับ router ที่ผู้ให้บริการแถมมาให้เนี่ยเขาก็จะแถมแค่เพียงพอใช้งานได้ แต่ถ้าคุณจะต้องการใช้งานหนักมากกว่าเดิมเนี่ยก็ลองหา router มาเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัว mercusys เนี่ยมันก็จะเป็นตัว router Wi-Fi นะครับที่ให้สเปคแบบรุ่นใหม่ล่าสุดครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ จะเป็นตัว Wi-Fi 6 เลยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรก Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดได้ bandwidth ที่มีความเร็วสูงกว่ากันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ต เราสามารถดูได้อีก 1 โซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า ax3000 นะครับ ก็ยิ่งตัวเลขเยอะเท่าไหร่ ยิ่งได้ bandwidth ที่สูงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งตัว ax3000 ตัวนี้เนี่ยมันสามารถวิ่งได้สูงสุดที่ 3 กิกด้วยกันนะครับเขาก็จะมีเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าเนี่ยเป็นแบบ Dual Band Wi-Fi 6 นะครับ ก็คือเขาจะใช้สัญญาณ 2 ตัวเนี่ยมารวม bandwidth กันทำให้มันวิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆน่าจะเริ่มงงแล้วแบรนด์ mercusys มาจากไหน ไม่เคยเห็นเลยส่วนตัวผมนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้วันแรกเลยครับ แต่ถ้าให้พูดเล่าเท้าความไปเนี่ย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ภายใต้ของทาง TP-Link อ๋อ ผมเชื่อในไทยเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะอย่างนี้กันทุกคนนะครับก็มันเป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าเขาแตกลายออกมาทำเป็นของยี่ห้อ mercusys นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็มาแกะกล่องดูของภายในกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกผมขอพูดในเรื่องของสเปคก่อนละกัน ตัว router เนี่ยเขาก็จะมี CPU เหมือนกันนะครับ เจ้า router ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสเปค CPU ที่เป็นแบบตัว Quad Core เลยนะครับ ตัว CPU ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นของ Qualcomm เลยนะครับ เป็นแบบ Dual Core นี่ router หน้าตาที่เรียกว่าไม่เหมือนกับ router แถมนะครับ ให้เสาอากาศมา 4 เสาเลย แน่นอนเสาอากาศยิ่งสูงยิ่งยาวยิ่งเยอะเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของกำลังส่งนะครับทำให้มันสามารถส่งสัญญาณไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่แบบว่าเคยใช้สัญญาณตรงนี้แล้วมันอับเปลี่ยน router ตัวนี้เนี่ยมันก็จะหายนะครับผมแล้วก็ภายในกล่องจะมีตัว DC adapter ครับมาให้อีก 1 อันนะครับ และก็จะมีในส่วนของตัวสายแลนครับ นี่ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับ router ตัวเก่านะครับ เอ้าแล้วไงพี่บอกว่าให้เปลี่ยน router ตัวเก่าออก ต้องบอกก่อนนะว่าอินเทอร์เน็ตสมัยนี้เนี่ยเขาจะเป็นในรูปแบบของตัว router ที่เสียบผ่านตัวกล่อง ONU บางครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถแปลงสัญญาณ ONU ออกได้ เราก็ต้องใช้ router ที่ผู้ให้บริการให้มานะครับ แล้วก็ทำการเซตค่าเป็นแบบ Bridge Mode นะครับ Bridge Mode ก็คือ router ผู้ให้บริการเนี่ยมันจะมีหน้าที่แปลงสัญญาณ fiber optic ให้เป็นสายแลนออกมาแค่นั้นไม่ได้ประมวลผล เราจะยกภาระการประมวลผลมาอยู่ที่ router ตัว mercusys ตัวนี้นะครับ ก็เราจะสามารถทำการเชื่อมต่อ Bridge Mode ได้โดยการโทรไปหาผู้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง AIS True Tree Broadband หรือว่า NT นะครับ ก็ลองโทรไปหาผู้ให้บริการบอกว่าเราต้องการเซตแบบ Bridge Mode เพื่อจะใช้ router แยกก็จะสามารถใช้ router ตัวนี้ได้นั่นเองครับ ก็โดย router ตัวนี้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างครบครันนะครับเขาจะเป็นแบบพอร์ต LAN 1 gig นะครับก็ถ้าสมมติ test ผ่านตัว LAN เนี่ยจะใช้งานแบบ1 gig ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสวิตช์ครับก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม Reset นะครับแล้วก็ WPS ใครที่แบบว่าอยากจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi โดยที่ไม่ต้องใส่รหัส password ก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ก็ได้ แล้วก็รูเสียบ DC adapter นะครับตัว router ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ด้านล่างมีการวางแล้วก็ให้ตัว router ยกจากพื้นได้มีรูระบายความร้อนค่อนข้างเยอะ ก็ใช้งานตัวพวกนี้เนี่ยความร้อนมันก็จะค่อนข้างต่ำกว่าตัว router ที่ผู้ให้บริการให้มาหรือว่าสามารถทนความร้อนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็พูดไปเยอะไม่เห็นภาพหรอก เดี๋ยวเราไปติดตั้งเจ้า router ตัวนี้ และเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ speed ความเร็วอินเทอร์เน็ตกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่ไปดูกันครับ ก็ติดตั้ง router ตัว mercusys เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตั้งให้มันปล่อยตัว Wi-Fi ออกมาเสร็จเรียบร้อย วันนี้ผมจะไม่ test ทดสอบผ่านสายแลนนะครับ เนื่องจากว่าการ test ผ่านสายแลนเนี่ยยังไงก็ได้เน็ตเต็ม speed 1 gig อยู่แล้ว แต่ว่าเรามาจะทดสอบในเรื่องของตัว Wi-Fi กันล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งผล test ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นการ test ทดสอบผ่านหน้า router นะครับ หมายความว่าผมเอาโน้ตบุ๊กไปวางใกล้ๆ router เลย การทดสอบเนี่ยผมลองอยู่หลายๆ ครั้งนะครับ ก็จะมีได้ 700 กว่า600 กว่า700 กว่าแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ความเร็วประมาณดาวน์โหลด 678 นะครับ แล้วก็อัปโหลดเนี่ยจะอยู่ที่ 563 อินเทอร์เน็ตบ้านผมเนี่ย 2,000/500 นะครับ แต่ว่าที่ test ได้เนี่ย เพราะว่าตัวเราเตอร์มันจะตันพอร์ตแลนที่1 gig นะครับ ดังนั้น Wi-Fi เนี่ยไม่มีทางเกิน1 gig อยู่แล้ว ได้เท่านี้ผมถือว่าค่อนข้างโอเค ping 5 นะครับ ส่วนของโทรศัพท์มือถือครับ นี่เลย จะได้ความเร็วอยู่ที่ 446 แล้วก็อัปโหลดจะอยู่ที่ 382 แถวบริเวณหน้าเราเตอร์นะครับ ซึ่ง test บางครั้งก็อาจจะได้ 500/400 กว่าๆก็แล้วแต่นะครับ แต่การใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยก็คงไม่มีใครแบบต้องไปนั่ง test ที่หน้าเราเตอร์ป่ะ อันนี้มันก็เป็นการแค่ test โชว์เลขชานใช้งานแบบอยากจะโชว์อะไรประมาณนั้น เราต้องมาทดสอบการใช้งานจริงๆนะครับ ตอนนี้เราเตอร์ที่ผมวางไว้อยู่เนี่ยจะเป็นห้องโถงใต้บันไดนะครับ ห้องโถงใต้บันไดของผมผมก็จะรวบรวมพวกอุปกรณ์ network อะไรต่างๆของผมเอาไว้ใต้นั้นนะครับ ซึ่งระยะทางห่างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5-10 เมตรด้วยกันนะครับ ก็เรามาลอง test สดๆกันดูครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ Wi-Fi จากที่ผมนั่งตรงนี้เนี่ยได้ความเร็วสูงถึง 350 กว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอัปโหลดเนี่ยนี่ครับวิ่งวิ่งวิ่งจะถึง 300ไหม 285 นะครับผม แล้วก็ ping ของเขาเนี่ยทำออกมาได้เพียงแค่ 6 millisec เท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างต่ำมากๆสำหรับในส่วนของตัว ping เนาะ แต่ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้งานบนโน้ตบุ๊กดูครับ ไปครับ test ดาวน์โหลดก็จะอยู่ประมาณ 250 กว่าๆนะครับ ซึ่งสัญญาณที่ผมต่อตอนนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณ 5 gig นะครับ ไม่ใช่ 2.4 gig นะครับ และก็ในส่วนของขาอัปโหลดครับ นี่ได้ประมาณ 178 171 นะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 170 นะครับ ถามว่าเราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์ตัวที่กระจายสัญญาณ Wi-Fi แรงขนาดไหนก็แรงกว่าเราเตอร์เดิม อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันสามารถครอบคลุมบ้านใหญ่ๆได้ขนาดนั้นเลยไหม ก็ไม่นะครับ ถ้าใครอยู่บ้านแบบประมาณทาวน์โฮมอะไรประมาณนี้ พื้นที่ประมาณ 100 ตารางเมตร ในการใช้สอย 100 ตารางเมตร 150 ตารางเมตรเนี่ย เราเตอร์ตัวเดียวเนี่ยอยู่ใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ ก็เป็นความเร็วที่ใช้งานจริงได้ แต่ถามว่ามันจะได้เต็ม speed ขนาดนั้นไหม ก็ยังคงไม่เต็มอยู่ดีนะครับ ถ้าใครอยากจะได้เต็ม speed อาจจะต้องมองหารุ่นที่สูงกว่านี้ขึ้นไปอีกครับ ก็เห็นการทดสอบกันไปแล้วนะครับ ซึ่ง Wi-Fi เนี่ยผมต้องพูดกันก่อนว่ามันก็มีหลายปัจจัยนะครับ ต่อให้เราเปลี่ยนตัว router อะไรต่างๆ ไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะวิ่งได้เต็ม 100% นะ นอกเสียจากคุณจะต้องไปตัว router แบบสเปคโคตร high-end ราคาก็จะสูงตามเงาในเรื่องของความแรงกันไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ router เขาก็จะมีเทคโนโลยีหลากหลาย อย่างเช่น ถ้าใครอยู่บ้านที่พื้นที่ Wi-Fi แออัดสัญญาณตีกันไปหมด ตัวนี้เขาก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า BBS Cloning นะครับผมทำให้หลบหลีกในเรื่องของสัญญาณแออัดออกไปได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นสัญญาณแบบ 160 เฮิร์ตซ์ให้ bandwidth ที่สูงขึ้น ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย ขึ้นอยู่ทั้ง router ด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันกับแบรนด์ mercusys นะครับ วันนี้คอนเทนต์ที่ผมทำออกมาเนี่ยผมมองว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้คิดกันนะครับว่าเน็ตกากไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการอย่างเดียว บางครั้งเนี่ยเวลาช่างมาทดสอบให้เราเนี่ยเราเตอร์มันเพิ่งเปิดมันยังไม่ทันร้อน แต่พอเราใช้งานไปปุ๊บช่างกลับปั๊บเน็ตมีปัญหาทันที มันเกิดจากความร้อนสะสมก็เป็นไปได้นะครับก็ลองดูแล้วกันที่จะแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตนะครับผมจะพยายามหา trick วิธีอะไรต่างๆมาให้ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับถ้าคุณต้องการให้อินเทอร์เน็ต stable มากที่สุด ใช้งานแบบจริงจังมากที่สุด เช่น live stream หรืออะไรต่างๆ แนะนำให้ต่อผ่านสายแลนจะดีที่สุดครับ หา router ดีๆ 1 ตัว ต่อสายแลนใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ รับรองว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะลดน้อยลงได้เยอะมากๆครับผมก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปที่แบบได้สาระความรู้แล้วก็ได้เรื่องของการรีวิวอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันรอบหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ